เรามาตกปลากันแบบ สปิวมั่งสปิวสปิวก็จะประกอบด้วยทุ่นชิงหลิวเหมือนกับการตกชิงหลิวแต่ว่าใช้เบ็ดที่มีรอกนะครับ เหยื่อก็จะเป็น ลำขนมปัง ปั้นพอดีเบ็ดขนาดนี้ใช้เบ็ดสองตัว อ่ะมาลองกัน มาหัวปลาพอดีเลย มานั่งสังเกตทุ่นนะครับทุ่นจะมีปลาเข้ามากินจมหายไปแล้วอ้าวไม่ได้ตัว อะไรกันเนี่ย เขามาอีกทีเขามาอีกที ครับ ถ้าพลาดไปแล้วก็ต้องมาปั้นเบ็ดปั้นเหยื่อกันใหม่ ไม่ยาก ปั้นแค่พอดีเบ็ดนะครับ ให้เป็นรูปหยดน้ำประมาณนี้ ตัวหนึ่ง ปลาที่จะกินก็จะมีปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกนะครับ ดูก่อนว่าเราจะได้ปลาอะไรส่วนมากจะเป็นปลานิล จะมันอยู่ใกล้ๆตลิ่ง ลมพัดเข้าไป มากไปหน่อย จะมีปลาเข้ามากินแล้วครับ ขึ้นขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลง พอได้จังหวะแล้วก็จะหวดเลยครับ หนึ่งสองสามนี่อย่างนี้ครับ เป็นปลานิลตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ เล็กไปหน่อย ไม่ได้ขนาด ปลานิลปลานิลกินอร่อยทอดได้ต้มได้ เดี๋ยวมาต่อกันอีกตัวหนึ่งขออีกตัวขออีกตัว ตัวนี้มัน เวลาจับปลาต้องมีวิธีจับนะครับ ระวังเบ็ดเบ็ดมันมีสองตัว จับปลานิลแล้วก็จะรวบมันออกมา กำให้แน่นนะครับกำอย่างนี้ นิ้วอยู่ตรงคีบท้อง ข้างบนรวบครีบให้สโลปไปข้างหลัง กำให้แน่นแล้วปลดเบ็ด อย่างนี้ ก็ปล่อยมันไป ต่อด้วยเม็ดที่สอง ไม้ที่สอง แล้วปั้นเหยื่อเหมือนเดิมนะครับ เริ่มกันใหม่ ลมแรงไปหน่อยวันนี้ ตะลิงนิดนึง เจอปลาตัวโตๆหน่อย นี่เด้งขึ้นเด้งลงโอ้รุนแรงมากครับ นี่ครับ ยังเป็นปลาตัวเล็กเหมือนเดิม <laughs> เล็กกว่าเดิมอีกโอ้อะไรกันเนี่ย เล็กเกินไปเราไม่กิน ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเราจะลองอีกไม้หนึ่ง สวยครับ ปลาก็ตอบทันทีเลยนะครับ ไปแล้ว ตัวนี้น่าจะได้ ขนาด มันดึงดีมาก ปรากฏว่าเป็นปลาตะเพียนตัวใหญ่ครับขอสวิงครับ ขอสวิงหน่อยครับปลาตะเพียนตัวใหญ่มากครับ สวิงข้างหลังครับคว้ามาเลยครับ อืม ไซส์ใหญ่มากครับตัวนี้ ปลาตะเพียนตัวโตทีเดียว ตัวนี้สงสัยจะทอดไม่ได้แล้ว คงจะต้องเป็นแบบต้มส้มอะไรประมาณนี้ละ สองตัวคู่เลยนะ ปลาตะเพียน ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักคง หนักเอาการ น่าจะเกินครึ่งกิโลนะ โอเคครับ วิธีจับปลาตะเพียนแต่ตัวนี้มันใหญ่เหลือเกิน ถ้าวิธีจับปลาตะเพียนที่ถูกต้องคือต้องเอานิ้วสอดอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้แต่ตัวนี้ใหญ่มากเราไม่สามารถจับ โดยปกติได้ จับตรงคอมาแล้วกัน ปลดเบ็ดออกมา สวยงามมากครับ โตทีเดียว บ๊ายบาย